ครับคือสั่งแค่เลนส์โปรเกรสซีฟก็จะแถมเลนส์ blue blue box อีกคู่หนึ่งเลยนะครับ ใช้สำหรับคนที่มีสายตาซ้ายขวาต่างกันมากๆครับ จะทำให้เราไม่เห็นภาพซ้อนครับในกรณีที่ สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาแนะนำแต่ละรุ่นของเลนส์โปรเกรสซีฟของ Essilor เพราะตอนนี้ Essilor ตอนนี้มีโปรนะครับ คือสั่งแค่เลนส์โปรเกรสซีฟก็จะแถมเลนส์ blue blue box อีกคู่หนึ่งเลยนะครับ ก็สำหรับเลนส์โปรเกรสซีฟรุ่นแรกของ Essilor นะครับ ชื่อว่า Varilux Start ครับ Varilux Start ก็คือจะมีความกว้างกว่าปกตินะครับ แล้วก็จะมองสบายตานะครับ Varilux Start นะครับ ก็สำหรับคนที่มีค่าสายตา add ไม่เยอะนะครับ ก็สามารถใส่ได้สบายเลยนะครับ ก็รุ่นถัดไปก็เป็น Varilux Liberty สามจุดศูนย์ นะครับ ก็รุ่นนี้ก็จะขยับมาจากรุ่น Start นะครับ พื้นที่ของ Distortion ก็จะน้อยลงนะครับ แล้วก็จะทำให้เราปรับความคมชัดได้ทุกระยะ อันนี้ก็จะใช้เทคโนโลยี Patch Optimizer นะครับ เพื่อให้คมชัดเป็นธรรมชาติในทุกระยะนะครับสำหรับให้เหมาะกับค่าสายตาจริงได้อย่างแม่นยำ แล้วต่อไปเป็น Varilux Comfort Max นะครับ รุ่นนี้ก็จัดท่าทางให้เราแบบเหลือบตาซ้ายขวาได้มากขึ้นนะครับ เพราะว่าเออทำให้ distortion น้อยลงมากๆครับรุ่นนี้ แล้วเวลาตอนกลางวันกับกลางคืน เราจะสามารถมองเห็นชัดได้ดีกว่าเดิมนะครับ ด้วยเทคโนโลยี W A V E สองจุดศูนย์ ของ Essilor นะครับ แล้วลดปัญหาภาพบิดเบือนกลางวันและกลางคืนนะครับ แล้วต่อไปเป็น Varilux Physio สามจุดศูนย์ นะครับ รุ่นนี้ก็คือจะมีมีทุกอย่างเลยของรุ่นที่มีมานะครับ ก็คือจะจัดระเบียบท่าทางให้เราสามารถใช้งานได้ง่ายขึ้น แล้วปรับ distortion ให้น้อยลง ให้มีน้อยลงครับ อยู่แค่ขอบขอบ แล้วรุ่นนี้ก็จะมีเทคโนโลยี bifocal bi binocular booster นะครับ เป็น binocular booster คือเราสามารถใช้สำหรับคนที่มีสายตาซ้ายขวาต่างกันมากๆครับ จะทำให้เราไม่เห็นภาพซ้อนครับ ในกรณีที่บางคนอาจจะแบบมีค่าสายตา แปดร้อย อีกข้างหนึ่งสองร้อย อย่างเงี้ย บางคนอาจจะเกิดปัญหาแบบภาพซ้อนได้นะครับสำหรับรุ่นนี้คือจะแก้ปัญหาสำหรับคนที่คนที่มีค่าสายตาต่างกันสองข้างเยอะๆนะครับ แล้วก็ค่า distortion ก็น้อยมากๆด้วย แล้วเหมาะเหมาะสำหรับคนที่มี add เยอะๆนะครับ เพราะว่าจะทำให้เรามองได้ทุกระยะได้คมชัดมากขึ้น